สวัสดีครับนักเรียน เราจะทบทวนอวัยวะภายในที่เรียนกันมาแล้วนะครับ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง สมอง สอง หัวใจ สาม ปอด และ สี่ ตับ นักเรียนก็ไปทบทวนกันนะครับว่าอวัยวะภายในที่สำคัญแต่ละอย่างที่เราเรียนมาแล้วนั้น มีหน้าที่และเราสามารถดูแลรักษาได้อย่างไรนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับไตกันนะครับ ไตมีสองข้าง มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วแดง ตั้งอยู่ภายในช่องท้องด้านหลัง อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของกระดูกสันหลังครับ นักเรียนก็ดูภาพประกอบไปนะครับ หน้าที่สำคัญของไตก็คือไตมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด และขับออกมาพร้อมกับน้ำปัสสาวะประมาณวันละ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ เราจะมาดูว่าเราจะสามารถดูแลรักษาไตได้อย่างไรนะครับ การดูแลรักษาไตก็ทำได้โดยการ หนึ่ง ดื่มน้ำวันละประมาณ หกถึงแปด แก้ว สอง หลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัด และ สาม ไม่กลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานเพื่อป้องกันโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบครับ เมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้ว ทีนี้ก็มาตอบคำถามครูกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ไตมีหน้าที่อะไร ข้อที่สอง การดูแลรักษาไตทำได้อย่างไร ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูนะครับ สวัสดีครับ